ดีแม็กมาดัดแหนบเหลือ สี่ นิ้วสอดช่างแบงค์พร้อมเปลี่ยนโช้คหลัง พี ที Auto Speed และสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตส่งงานทีเดียว
ปิด
สอง คันรวดเลยค่ะดีแม็กรถคอกขวามือลูกค้าก็มาจัดทรงเอาหน้าหลัง
พอ
standard พร้อมกับเปลี่ยนโช้คหน้าหลัง พี ที Auto Speed ปะว่าแล้วก็ไปเริ่มงานกันเลยค่ะคัน
และ
ดีแม็กรถคอกนั้นเราได้ทำการรื้อโช้คหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เอาไปให้ช่างแบงค์ทำการประกอบใส่ให้อยู่ ส่วนด้านหลังก็ให้ช่างเสือมุดเข้าไปเปลี่ยนโช้คหลัง พี ที Auto Speed ให้เลยจ้ะส่วนทางด้านซ้ายคันซ้ายมือมาดัดแหนบเหลือสี่นิ้วสอดช่างแบงค์นั้นตอนนี้ต่ายกับช่างโบ้นั้นกำลังช่วยกันรื้อแหนบลูกค้าลงมาค่ะเดี๋ยวเราจะยกเข้าไปด้านในหลังร้านเพื่อให้ช่างแบงค์ทำการกดดัดค่ะแต่ว่าระหว่างทางคุณขามันก็ยากอุปสรรคนิดหน่อยนะตรงเตงมันถอดยากกันนั่นแหละค่ะใช้เวลาสักครู่นึงถอดน็อตตรงเตงด้านหลังออกได้เรียบร้อยแล้วเราก็ทำการยกแหนบลงมาแล้วเอาเข้าไปด้านในหลังร้านเลยค่ะส่วนตอนนี้ช่างเสือก็ลุกขึ้นมาทำการประกอบใส่โช้คหน้า
ตอน เมื่อ
พี ที Auto Speed คันดีแม็ก
สำหรับ
รถคอกคันนี้โช้ค
ค่ะ
พี ที Auto Speed เดี๋ยวเอาให้ดูว่าเป็นแบบไหนนี่จ้าแกน ยี่สิบ ประกันรั่วซึมให้หนึ่งปีปรับไม่ได้คู่นี้
ฐาน
สองพันแปดร้อย บาทพร้อมติดตั้งให้ฟรีเสร็จแล้วเข้าไปด้านในหลังร้านกันดีกว่าค่ะและหน้าที่การประกอบโช้คหน้า
ปะ และ
ดีแม็ก รถคอกนั้นปล่อยให้ช่างโบกับช่างเสือทำไปค่ะตอนนี้มาดูช่างแบงค์ทำการกดดัดแหนบ ดีแม็ก Isuzu ดีแม็ก คันซ้ายมือดีกว่าค่ะเช่นเดิมค่ะทุกคนค่ะทำการยกแหนบขึ้นบนโต๊ะค่ะวัดระยะก่อนทำการเอาแผ่นรับน้ำหนักออกหลังจากนั้นจะเอาแผ่นรับน้ำหนักออกแล้วก็ทำการวัดระยะอีกรอบหนึ่งแล้วก็ยกไปกดดัดกันดีกว่าค่ะที่ร้านจะต้องดัดเท่ากันทั้งสองตับไม่มีดัดเผื่อดัดเกินแล้วดัดทุกรอบวัดทุกรอบเหมือนเดิมทุกคันไม่ว่าจะถ่ายคลิปหรือไม่ถ่ายคลิปเราก็จะทำแบบนี้ตลอดสำหรับท่านที่ถามพิกัดร้านนะคะร้านสตางค์ล้อโตปัจจุบันอยู่พุทธมณฑลสายสี่ซอยกระทุ่มล้มสิบแปดค่ะเราทำมีช่างกันอยู่สามคนต่ายช่างแบงค์แล้วก็ช่างเสือสำหรับวันเสาร์ที่ก็จะมีช่างโบกับช่างบอลมาช่วยงานตอนนี้งานแหนบของเราก็ได้ทำการดัดเท่ากันทั้งสองตับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะหลังจากนั้นมาจ้าทำการประกอบแผ่นรับน้ำหนักเข้าไปเลยค่ะแล้ววัดระยะอีกรอบนึงค่ะถ้าไม่เพี้ยนก็ไปยกไปใส่ที่รถกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศด้านนอกกันสำหรับการประกอบแหนบใส่รถให้ลูกค้าค่ะอ๋อลืมบอกไปสำหรับคันนี้ลูกค้าใส่ยางสองหกห้าสี่สิบ
แหนบ ค่ะ ช่าง ค่ะ
สิบแปดมาค่ะแล้วก็ลืมส่งงานคันรถคอกเมื่อสักครู่นี้เลยต้องขอประทานโทษด้วยนะคะอ่ะไม่เป็นไรมาต่อคันนี้กันดีกว่าเดี๋ยวเรามาส่งงานคันนี้หลังจากประกอบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยวัดระยะได้แล้วแต่ก็ลุกขึ้นมาทำการหยิบหลัง
กัน โชค
พี ที Auto Speed ค่ะแปะประกันรั่วซึมให้หนึ่งปีปัญหาแตกตายเอาเข้ามาที่ร้านเปลี่ยนให้ใหม่ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายถ้ามีของเราเปลี่ยนให้เลยถ้าไม่มีของต้องรบกวนรอหน่อยนะคะตอนนี้ช่างเสือก็มุดเข้าไปทำการใส่โช้คหลัง
มี
พี ที Auto Speed แล้วจ้าทั้งสองฝั่งเลยเรียบร้อยแล้วก็จะได้ทรงประมาณนี้เลยค่ะ
เรียบ สี่นิ้วสอด
ช่างแบงค์ไหมละแกอ่ะลองดูเช็คงานทั้งสองฝั่งเลยค่ะเรียกลูกค้ามาดูทรงหากพอใจแล้วก็ช่างเสือเธอมาวัดปอนที่จะทำการส่งงานลูกค้าเลยค่ะปะเราไปข้ามฝั่งไปส่งงานลูกค้าฝั่งนู้นกันดีกว่าค่ะร้านสตางค์ล้อโตปัจจุบันอยู่พุทธมณฑลสายสี่ซอยกระทุ่มล้มสิบแปดเป็นร้านเล็กๆที่ทำกันอยู่แค่สามคนเองเต็มเต็มลำก็จะประมาณนี้เดินทางปลอดภัยค่ะ
ก่อน มอไซค์นะมอไซค์ ดู